ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจประจำปีนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศกินเจนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ค่ะ ว่าพวกเขาจะมีวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ยังไง ไปติดตามกันค่ะ ไชน่าทาวน์เมืองอินชอนถือว่าใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้และเต็มไปด้วยกลิ่นอายเชื้อชาติจีนแบบดั้งเดิม ราวกับยกเมืองจีนมาตั้งอยู่ที่นี่นะคะ ทั้งอาหารการกินภาษาและวัฒนธรรม แถมยังเป็นถิ่นกำเนิดอาหารจาจังเมียนหรือบะหมี่ดำที่คนเกาหลีนิยมทานอีกด้วย ซึ่งชุมชนเลือดมังกรได้มีการย้ายรกรากตั้งมาอยู่ท่าเรือแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1883 เพราะถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการขนส่งและค้าขาย แม้จะอยู่ในดินแดนโสมขาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัย แต่ที่นี่หาได้เปลี่ยนแปลงไปตามวัฏจักร กลับยังคงยึดความเป็นชุมชนชาวจีนอย่างเข้มแข็ง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมานานกว่า 120 ปี แต่ก็ได้มีการพัฒนาจากชุมชนเล็กๆ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ สร้างถนนสายประวัติศาสตร์บอกเล่าความเป็นมาในอดีตจวบจนปัจจุบัน มีสวนสนุกสวนสาธารณะที่มีผู้คนมาพักผ่อนและนั่งปิกนิกกันเป็นจำนวนมาก รวมทั้งร้านอาหารขนมนมเนยตลอดจนของฝากที่ระลึกไว้คอยบริการ แถมสินค้าทุกอย่างส่งตรงมาจากเมืองจีน 100% ขณะที่การต้อนรับช่วงเทศกาลกินเจของที่นี่ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีการประดับประดาธงเหลืองมากมายเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รับประทานกัน เพราะทุกคนจะรู้ดีถึงเทศกาลกินเจทีไรงดเนื้อกันทั้งเมือง สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพโสภิตทุยเวียง รายงาน